บทที่สิบสชยาสนากตังพุทธาเทชะวะมะลังสวานะหนังจัตุสังจะพะลังละสังเยปิวิงสุนะลาสภาตันหากระลาทะโยพุทธาอัตะวิชตินากะยาสัพเพติติตตาไมหังมัตเกเตมุนิสราสีเสปะทิตโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปติทิตโตไมหังอุเลสัมภะคุนากะโลหะทะเยเมอนุรุธโธสาริบุโตจัทัคิเนโกทันโยปติพาคัสมิงมัคโขลาโนจะวามักเกทกิเนสาวะเนไมหังอาสุอะนันทะลาหุลากัสปจะมหานามอุภาสุวะมะ โสตะเกเกสะโตภิกิพาคัสมิงสุดิโยปะวะภะกะโลนิสิโนชิดิสัมปันโนโพสิโตมุนิปุขาโอกุม,มาลก,กะสะป,ปะโลเทโลมหิสิเฮสิจิตโตทวัดโกสโสไมหาวัเนีนินจังปะทิทธาสุกุนากะโลปุโนอาคุริมาโลจะ อุปบบา,ลนะา,าลีนัคสีวีเทละปัจจมิตาชะตาชานะเทติลามะกะมะมะเสสาติตีสหาเทลาวิชิตาชินะสภากาเอเตสิตีมหาเทลาชิตะวันโตชิโนรัษา,าชะรันตาสีละเตเชนะอังคะมะสุเชสุสันติตาตะรัะตนะนางปุละโตอาสิทักขิเนเมตะสุตะกะ ชักชักขังปะชะโตอาสิวะเมอาคุติมาละกังขันธ์มูละปิลิตัจจะอาชานะปะลิยะสุตตะกังอาสาเสอาสัทธะตังอาสิสีสาปะการังสันติตาชินานะวาละสันยุตาสเปตากะละกะตามาตาปิตาสินชะชะตา าหิลันตุปะะัตถาาอาเสสาวินานตุอนันตศิตาณเตชัสสวะสตโตเมสกิตเจนะสัทธาสัมพุทธปะปัชะเลชินักปัชะละมัติหิวะหะรันตังหมหิตะเลสัทธาปะเลตุมังสเพเตมะหะปุริสภาอิเจวมะมัตโตสุขโต,ส,ขตสุขละโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตตะลาสังคโฆสังฆานุภาเวนะฉันชิตันตะลาโยสทธรรมานุภาวะปาริโตจะรามิชะเนปชะเลติบทที่สิบสามุาหงสหัสสภาวินิตฐนิจภาลุนันตังคีเมละคังทุเตทุติละ ละสเนมะมาลังทานาทิทางมานามวิชิตนาชิตาวามุนินโธตันเตศสาพะวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเลเกมะพิยุติตังสัมภันติโครับปนาคะวะกะมังคะมะถังทะยังขังขันตีสุทังตวิชินาชิตาวามุนินโธตันเตศสาพะวันตุเตชยามังคลานิ นาคาคิดิงขะชะวะลังอติมัตตะภูตังทาวังคิจะมะมะมะสะนีวะสุทาลุนันตังเมตตามสุเสะกะวิทีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยามังคลานิอุคิขัดขะมะหิตตะหัดสุดทาลุนันตังทาวันติโยชะนะปะถังขุลิมะละวันตัง อจิพิสังคตามะมโนชิตวาวมุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชะยมังคะลานิกาตวานะกัตธรรมนุทะลังอิวะขับพินิยาจินย,ยะทุขะวะจัางฉนัก,กะยะมะเชสันติเนโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชะยมังคะลานิสัจจังวิหายะ มัติสัจจะกวาทเกตุงวาทาภิโลปิตะมังนังอาธิภูตังปัญญาปทีปะชะละโตชิตะวามุนินโทตันเตชะสาพะวันตุเตชะยะมังคะา,านินัตโถปนัทะภูชะคังวิภูทางมหิธิปุเตนะเทระพุชะเทนะธะมะปะันโตอิทูปทีชะ วิจินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยมังคะลานิอุทาหะทิติาาพุชะเคนะสุทันทะหัตถังพมมามังวิสุทิชุติพิทิปก,กาภิธานางังยานาคเทนะวิจินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมคลังอัตคถาโยวาจาโนทินนิเนสารเตมะทันตีฮิตาวาเนกวิธิธานิจุปัตะวธานิมัคโงสุข,ขังอธิขะเมยณะโลสะปัญโยมหากะลุนิโกนาโถหิตายะสัมภะปะนินังปูเลตาวาปาละมีสัพา ปันโตจักรพุทธสโพพุทธิมัตตะมุตตะมังเทเตนะสัจจะวันเชนะโหตุเต,ต,เตสยะมังคะลังชยานโตโพธิยาโมเลสักกตยานังนัตถิวันทะโนเอวันตังวิชโยโหหิสยะสุสยะมังคะเลอปาละชิตาปะกะลังเกสีเสปะทวิปะคะเล อปปเสเกสัมพุทธานังอปักอปักขปโตปะโมทติสุนันทังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุดิถังอัปมะจะกาลิปะนิถังกายะมะมังวาจากามังปะทิขินังปะทักขินังมาโนกามังปะทักขินีเตปะทักขินาปะทักขินานิกตะวานะ ระพันเตเถปัตถกีเนพระวันตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตสัพพาสัพพังมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวันตุสัพพระมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเต บทที่สิยาเทวตาสันติวิหาวสินีถูเปขะเลภูธิขะเลตะหิงตะหิงตาธรรมาเทนะพันวันตุปุชิตาโตทิงกะโลเตทะวิหาระมันทะเลเทละชะมัชชาณวกาจะพิขะโอสามิกาธานปฏีอุปาสก,กาทฆามาจะเทสานิขะมาจาอะิสรา สันปาณภูตาสุขิตวาะว,วันตุเตชะลาพุชายปิจะอันทะสัพพวาสักเศะชะตาอโทโวปติตานิยากันยังธรรมะวังปิติตาเตสัเพทุกขาทัจก,กะโลสังขยังถาตุจิลังสัตังธรรมูสัทธมทราจัปุลคะาลา สังโฆโหตุสัมังคะวะอิตะคยะจะจิตายะจะอัมเหระตัคตุสัทธโมสเพปิธรรมะจะนิโลพุธิสปาเยนยะมาธรรมอริยะปะเทเวทิเตปะสันนาโหติสเพปิธรรมปานานิโนพุทธะสาสนีสัมมาทารังเป วัชันโตกาเลเทวปะวัสะตสุบุธิภาวะสันตานางสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอานชะชังนิจะลังขันติบุทธกังเอวังตามเมวะณรา,าชาโนปะฉังละขันตุสัพะธาบทที่สิบห้าทุกขปตาจะนิทุกข,ขา อัะยะปัตตาจะนิพายาโสปกัตปัตตาจะนิโสพาโหตุสัพเพปินิปานิโนเอตวาตาจะหัมเหหิสัพังตังปุะสัะทังสัพเพเทวะมนุษยโมทันตุสัพระสัมปติสิทยาทานังทันตุสัพพทายะสีลังลักขันตุสพพทาภาวนาภิลตาโหตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาประรังปตาปัจเจกายัตยังภะลังอรหัตตานันจะเตชะนะลักขันพันธามิภะสัพพโสบทที่สิบหกโหตุสัพพังสุมงคลลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทีโหตุนิรันตะลัง โอตุสัพพังสุมงขล,งลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรังโอตุสัพพังสุมงขล,งลังรักขันตุสัพพะเทว,วตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรันตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสตรพระปรลิตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจนเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าพ้นทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจรินทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงอนุโมทนาในการสวดทยายอนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนโมทนาแล้วบปรดอานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเตียว่วยครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลคทั้ง ปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอุณภาพะแห่งพระประลิ์และตรงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิน